ก็กราบสวัสดีกันทุกคนวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับพี่เบนซ์หวดเกมนะวันนี้เราก็มาต่อที่เกมค่าย PG อีกเช่นเคยนะครับหรือว่าเกม LuckyNeko นะครับหรือว่าน้องแมวเนโกะนำโชคนะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็ก่อนจะรับชมคลิปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากกด subscribe ก่อนเข้ามารับชมคลิปให้ด้วยนะครับผมนะวันนี้เราก็มาต่อที่ทุน100 บาทนะครับทุกคนมาเล่นที่เกม LuckyNeko นะฮะวันนี้มาต่อที่เทคนิคแบบว่าสลับ bet หาตัวแพนหรือว่าสลับ bet หาแบบว่า combo หนักนะฮะ ไปต่อแล้วครับคุณผู้ชมฮะ ขอพัดสองครับ สวยครับผมเราเริ่มแรกที่ bet 3แล้วครับคุณผู้ชมครับ bet 2มาฮะ ไม่รู้ว่าน้องแมวจะมาหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมฮะ มา bet 3มาครับทุกคน โอ้โห ไม่รู้ว่าจะมาเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมฮะ ขอถังเบียร์1ฮะ J1 มาไหมฮะถ้า J1 มานี่มี Y2 นะฮะไปต่อที่ bet 3คุณผู้ชม bet 30หมุนจัดไปฮะเผลอๆแบบว่าถ้าไม่ได้ตัวแพงหรือไม่ได้ combo หนักก็อาจจะแบบว่า scatter ลง 3-4 ตัวก็ได้นะครับผม อันนี้ใครจะไปรู้นะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วอยากดูเกมไหนหรือว่าอยากดูแบบอยากให้เล่นเกมไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกต่อได้นะครับว่าอยากพี่เพนค้าอยากดูเกมไหนหรือว่าขอเกมนู้นขอเกมนี้ก็สามารถคอมเมนต์ขอเกมกันเข้ามาได้ครับทุกคนมา scatter มาแล้วแค่2ตัวนะ โอ้โหเงียบนะคุณผู้ชมเงียบนะฮะ นี่ขนาด bet 10นะเว้ยขอชูชิ้นหนึ่งฮะ ชูชีอุ้ย scatter ฮะโอ้โห คุณผู้ชมฮะ มาแค่3ตัวนะฮะ หวยปะเนี่ยมาแค่3ตัวเนี่ย วันนี้ซื้อหวยปะครับวันนี้วันที่16 ตุลาคมนะครับวันนี้ซื้อหวยไปเลยครับทุกคน ไม่ <laughs> ซื้อหวยไปเลยครับทุกคนเหมือนจะถูกหวยนะมาแค่2ตัว3ตัวนะเหมือนจะถูกหวยนะคุณผู้ชมฮะ bet 3มาฮะ bet 4มาฮะ เอิบโอ้โห เนื้อปลา1มาไหมฮะอ่ะสวยครับผมขอลูกเค1ฮะ bet 3มาครับผม มาแค่2ตัวนะมาทำไมก่อนพ่อจ๋าแม่จ๋า โอ้โหคุณผู้ชมครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับเหลือ3 บาทนะฮะอุ้ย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 คุณผู้ชมครับเราเหลือ3 บาทแล้วครับผมมาขอ A3 เนื้อปลา1 scatter อันไหนก็ได้มาโอ้โหสวยครับเชิบเชิบโอ้โหขอลูก A3 ครับ มาทำไมก่อนจ้อง2 A3 scatter 1เอ้ยเอิบโอ้โห A สั่งได้นะครับคุณผู้ชมฮะ เหมือนจะต่อชะตาชีวิตนะครับผมมานี่ครับเหมือนจะต่อชะตาชีวิต Q1ฮะโอ้โห Q สั่งได้ครับผม scatter เหมือนจะลงนะฮะ หนูขอได้ไหมอะ ขอลงช่องบนมัน scatter หนูขอไม่น่าจะมานะฮะ ผมว่าแล้วครับไม่น่าจะมาฮะเราได้กลับมาที่67 บาทนะครับรางวัลกันโตนะครับผม bet 3นะก็ถือว่ายังมีโอกาสคล้ายๆว่าแมว9ชีวิตนะครับเมื่อกี้เกือบหมดครับเหลือถึงไม่ถึง10 บาทนะครับ ไปต่อฮะ นี่แหละครับข้อดีของมันครับทุกคนเวลาเราสลับ bet หาแบบว่า combo หนักก็คือมันจะจ่ายหนักนะถ้าโดนช็อตจ่ายหนักก็คือเราจะได้เยอะนะเหมือนเมื่อกี้นะฮะ นี่ขนาด bet 3นะถ้าเราปรับไปโดน bet 4เมื่อกี้ก็อาจจะได้อุ้ยอุ้ยสวยครับผม Q3 ครับ bet 3ฮะ bet 2ฮะ bet 3ฮะ สวยครับขอเนื้อปลาหนึ่งฮะ มา bet 3 10หมุนจัดไปครับทุกคน scatter ไม่ลงนี่แบบว่า หัวร้อนนะฮะมีการอาการหัวร้อนนะครับทุกคน สำหรับอันนี้เป็นเกมอยู่ในค่าย PG นะครับหรือว่าชื่อเกม LuckyNeko นะฮะกราฟิกภาพค่อนข้างสวยค่อนข้างลื่นนะครับทุกคนแล้วก็เกมนี้ครับมีแบบว่าเปิดให้เล่นกันแล้วนะครับทุกคนถ้าใครสนใจก็สามารถทักหาแอดมินนะครับที่วาร์ปใต้คอมเมนต์นะครับ ไปต่อครับโอ้โหเงียบกริบเงียบกริบแล้วครับคุณผู้ชมฮะ bet 2มาฮะ มันเริ่มจะให้เรากลับแล้วครับทุกคน bet 3ฮะ โอ้โหว่าจะเพิ่มเป็นหนักกว่านี้ครับทุกคน bet 4ฮะ นี่นะครับคือแบบว่าผมคล้ายๆถ้าจำไม่ผิดช็อตนี้น่าจะเป็นแบบว่าช่วงที่มันกำลังจ่ายให้เราคืนนะฮะคล้ายๆแบบว่า จ่ายคืนนะฮะ Y2 เห็นไหมครับทุกคนนี่นะครับคือช่วงจ่ายคืนนะฮะโอ้โหแต่ไม่มีน้องแมวมานะฮะ เราไม่ได้ตัวคูณนะทุกคน อันนี้คือช่วงที่มันจ่ายคืนนะฮะเห็นไหมครับทุกคน ถ้าเราจังหวะที่มันกำลังจ่ายเราคืนเราก็ต้องเพิ่ม bet ขึ้นหรือว่ากำลัง เพิ่ม bet หนักกว่าเดิมนะฮะ เผื่อมันจ่ายเยอะแล้วก็ได้เยอะนะฮะ bet 3มาฮะ มันจะมีช่วงจ่ายแล้วก็ช่วงดุดๆด้วยนะครับทุกคนเราต้องหาจังหวะให้ดีนะฮะดูจังหวะมันสังเกตดีๆนะฮะ อ่ะ bet 3ฮะทุกคน bet 4ฮะ อ่ะฮะเป็นไงครับทุกคนนี่ bet 4นะฮะ ขอลูก A1 ลูก A2 ฮะ โอ้โห ทุกคนครับ เสียดายจัด bet 3มาฮะ มา bet 4 30หมุนจะครับทุกคน อาจจะจ่ายแพงนะฮะใครจะไปรู้ครับทุกคน ไม่รู้ว่าจับจังหวะผิดหรือเปล่านะฮะ ไปโดนจังหวะที่มันกำลังดูดนะฮะเราอาจจะหมดก็ได้ครับผม scatter เหมือนจะลงนะฮะเอาลงฮะลงแค่2ตัวนะฮะ ขอพัด2ครับ K2 ก็ได้ฮะ โอ้โหเงียบนะฮะอ้าวสวยครับได้วงได้วายต่อนะฮะ แต่น้องแมวไม่มานะครับทุกคนแต่มันไม่มีตัวคูณมานะครับ เอิบเอิบ ปรับ ได้ลูกเคมาเต็มผงมาเต็มแผงครับทุกคนเอ้ยมาเต็มผงลงเต็มแผงนะอ่ะขอลูก Q3 ฮะขอเนื้อปลา1ฮะ A1 ก็ได้ฮะโอ้โหสวยครับขอ A1 เนื้อปลา1ฮะอย่างนี้นี่A สั่งได้นะครับผมคูณ4ไปครับพี่ โอ้โหเนื้อปลาเสียดายจัดนะฮะ คุณผู้ชมครับนี่ bet 4นะฮะ สวยครับทุกคนเห็นไหมครับถ้าเรารู้จังหวะมันครับเราก็จะได้เยอะนะฮะ เราต้องหาจังหวะมันให้ดีนะฮะได้น้องแมวมาต่อนะฮะทุกคน เราไม่ต้องพึ่งเข้าฟีเจอร์ก็ได้ครับแต่เราพึ่งแค่แบบว่า combo หนักหรือว่ารายจ่ายที่มันเยอะนะฮะเราก็สามารถได้กำไรแล้วครับทุกคนตอนนี้ขึ้นมากำไรที่12 บาทนะฮะก็ไม่ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผม ไปที่ bet 5ทุกคนไม้เดียวฮะ พอฮะลงฮะเอาเห็นไหมครับทุกคน นี่นะครับเขาเรียกว่าสลับ bet นะฮะ bet 4ต่อไปครับทุกคน มาขอ Q หนึ่งครับ scatter มาไหมครับเหมือนอย่างนี้ครับมีลุ้น scatter ต่อนะฮะ bet 5ฮะ อย่างนี้ก็มาสิครับ สวยครับผมอุ้ยอุ้ยอุ้ย เนื้อปลาสองมาไหมฮะ นี่นะครับจังหวะที่มันกำลังจะจ่ายเราคืนนะครับผมช็อตนี้นะครับ ถ้า sense แบบมันบอกไม่ถูกนะหรือว่าบอกไม่พลาดนะ scatter มานะครับทุกคนอีกไม่กี่มาครับ scatter เหมือนจะลงนะทุกคนแต่ลงแค่3ตัวนะฮะไม่ลงถึง4ตัวนะฮะ แต่วันนี้ครับเราไม่หวัง scatter ครับเราหวังแค่รายจ่ายที่มันแพงหรือว่าตัวแพงนะฮะ มานะฮะทุกคน bet 3มาฮะ bet 4มาฮะ bet 50หมุน จ่ายไปครับทุกคน ดังโคตรดีครับแต่ว่า รายจ่ายน้อยนะฮะ bet 50หมุนจัดไปฮะ เชิบเชิบเอิบเอิบ อย่างเงียบนะครับอย่างเงียบนะฮะ โอ้โห ค่อนข้างเงียบเลยครับอุ้ยมาไหมฮะมาไหมฮะเหมือนจะลงฮะอย่างนี้ไม่ลุ้นต่อนะฮะโอ้โหไม่ถึงนะฮะไปไม่ถึงฝันโอ้โหเลยนะครับผมเลยนะฮะ มาขอก่อนพัดได้ไหม โอ้โหคุณผู้ชมครับหาไม่เจอนะฮะน่าจะไม่ลงนะฮะคิดว่านะฮะพี่เบนคิดว่าน่าจะไม่อุ้ยเป็นไงครับทุกคนผมบอกแล้วครับ sense พี่เบนนี่แบบว่าสุดยอดฮะเข้า feature ที่ bet 5นะฮะทุน1แล้วป่ะครับมาดูครับทุกคน มีโอกาสจ่ายแพงนะฮะขอชุดที่2ฮะ เบรกเองฮะมานี่ฮะเบรกเอาแมวฮะเอาขอเนื้อปลาหนึ่งฮะถ้าเนื้อปลาหนึ่งมานี่สวยนะฮะโอ้โห เกือบได้เนื้อปลาหมดแผงนะฮะมาต่อที่ตอนนี้คูณ8นะฮะทุกคน ไปต่อครับเอาอย่างนี้ก็สวยดีครับ เอาเรื่องเอาราวนะโอ้โหพลาดเนื้อปลาเดี๋ยวมานี่ขออนุญาตเบรกเองฮะ ตื่นเต้นจัดนะได้นั่งเนื้อต่อนะฮะ เข้าปั้นสองมาฮะ ตอนนี้เราได้กันอะไรมาต่อที่58 บาทนะฮะทุกคน เดี๋ยวมาหน้าขออนุญาตเบรกเองฮะคูณ16จัดมาฮะแต่ว่าคูณจังตังไม่จ่ายอันนี้ก็ไม่เอานะฮะสวยครับทุกคนขอไอแดงหนึ่งฮะถ้าแดงหนึ่งวันนี้สุดยอดนะฮะคุณผู้ชมฮะโอ้โห ขอแดงหนึ่งพอจะไม่จ๋าแดงโอ้ย โอ้โหคุณผู้ชมฮะ A2 แดงหนึ่งฮะ แดงไม่มาครับทุกคนแต่ว่าเราได้กำไรมาต่อตอนนี้ที่300กว่าบาทนะครับทุกคนรางวัลเมกะครับ197 บาทนะครับคุณผู้ชมฮะอีก2หมุนฮะ ถ้าถึง500นี่พอแล้วทุกคนถ้าถึง500นี่ค่าน้อยพอเลยฮะ เอ้ยสวยครับ ขอคิวหนึ่งฮะ ถ้านางแมวมานะเมื่อกี้นะ ถ้ามีแมวหนึ่งมาเมื่อกี้เราก็จะได้ Y2 นะครับผม เราได้รางวัลรวมมาที่419 บาทนะครับคุณผู้ชม โอ้โหใกล้จะถึงฝันแล้วครับขาดอีกแค่ไม่กี่บาทนะครับคุณผู้ชมใกล้จะถึง500แล้วครับแต่ว่าถ้าได้ไม่ถึง500ผมก็ขอตั้งงบให้มันเหลือแค่ประมาณ200 บาทนะครับทุกคน ไปต่อครับ bet 5ฮะ จะสวยไหมเอ่ยทุกคนจะสวยไหมเอ่ย สวยครับเราไม่ขอแบบว่าโฟกัสที่ scatter เยอะนะครับเราขอโฟกัสแค่แบบว่า ตัวรายจ่ายที่มันแพงก็พอนะมาตอนนี้ เราใกล้จะถึงฝันแล้วครับทุกคนขาดได้แค่45 บาทนะฮะ bet 4ฮะ bet 5เอ้ย bet 6มีป่าวะไปต่อที่ bet 6นะครับผม bet 6นะ bet 60หมุนจัดไปฮะทุกคน bet 60หมุนจัดไปฮะ เชิบเชิบ จังหวะนี้คือจังหวะที่มันกำลังดูดนะทุกคน โอ้โหว่าจะเพิ่ม bet ครับทุกคนเมื่อกี้ครับว่าจะเพิ่ม bet เอา500 บาทมาโอ้โหมาต่อที่600 บาทแล้วนะฮะ เป็นยังไงครับทุกคนสูตรสลับ bet หาตัวรายจ่ายแพงครับแล้วก็ สามารถใช้ได้นะครับทุกคน มาต่อที่ bet 10นะครับผมตอนนี้เราได้กำไรเกินมาที่100 บาทนะฮะ ลงมาต่อที่ bet 5นะฮะ bet 10ฮะ ได้10ต่อนะทุกคน ขับปัน2 y 2ฮะสวยครับ โอ้โหขอลูกคิวหนึ่งฮะ bet 5ฮะทุกคน เงียบๆแบบนี้ครับทุกคน มีโอกาสจ่ายเยอะนะฮะ bet 5จัดไปฮะทุกคน อือหือ สวยครับได้เนื้อปลาต่อนะครับคุณผู้ชมฮะเราได้เนื้อปลาต่อนะฮะ สวยครับ ไปต่อไปต่อฮะจัดต่อใส่ต่อฮะ bet 5ฮะ ยังเงียบนะฮะยังเงียบนะฮะคุณผู้ชมฮะยังเงียบนะฮะ ขอถังเบียร์ช่องหนึ่งครับผม สวยไหมเอ่ย ได้แดงต่อโอ้ยถังเบียร์3มาไหมฮะโอ้โห เสียดายจัดนะฮะคุณผู้ชมฮะ J2 มาไหมฮะJ2 ได้ครับ scatter มาไหมฮะพัด2 12ฮะโอ้โหสวยครับผมขอ12ครับผม พัดสั่งได้นะครับคุณผู้ชมฮะ ไปต่อครับ เอ๊บ เอ๊บโอ้โห bet 10ฮะ ขอ3ไม้พอครับทุกคน เอ๊บโอ้โหบับเขาให้ สวยครับ A ไหมฮะ A ไหมฮะมาขอเนื้อปลา1 A 1ฮะA สั่งได้ครับคุณผู้ชมฮะ เป็นยังไงแล้วทุกคนสลับไปที่ bet หนักนะฮะขึ้นมาที่ bet 10ก็มาเลยครับทุกคน ไปต่อครับ bet 5ทุกคนลงมาฮะ bet 10ฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยปึ๊บ บับ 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 bet 5นะครับผม bet 10ครับ ได้น้องแมวต่อนะฮะ เราแบบว่า ปั่นเผื่อฟุกโดนหนักนะครับแต่เราตั้งงบไว้ที่ประมาณ5แล้วแบบก็พอครับทุกคน ถ้ามันถึง5แล้วผมก็ขออนุญาตพอนะฮะ bet 10ฮะ โอ้โห40 บาทโอ้ยโอ้ย A1 ฮะ bet 10ฮะ scatter ลงมาฮะA3 เนื้อปลา2ครับ โอ้โหขอเนื้อปลา2 A3 ครับผม อ่ะ เราเหลือแล้วครับทุกคน โอ้โห ก็เอาเป็นว่าวันนี้ก็เป็นขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่อยากตามที่รายการของผมครับก็สามารถทักหาแอดมินได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้นะครับทุกคนวันนี้เพียงขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้เรามาต่อที่ทุน100 บาทนะฮะก็ถือว่าเราบวกมาที่400 บาทนะครับตอนนี้ก็ถือว่า400 บาทนี่ถือว่ากำไร ประมาณ4เท่านะครับผมแล้วก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ